วิจารณ์สนั่นก้อยรัชวินผุดโครงการชวนผู้หญิงวิ่งแต่ค่าสมัครทำช็อกเป็นสาวที่รักในการออกกำลังกายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการวิ่งสำหรับก้อยรัชวินภรรยาสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลมโดยล่าสุดนี้สาวก้อยเธอได้ผุดโปรเจกต์ชวนผู้หญิงมาวิ่งโดยมีค่าสมัครในครั้งนี้คือ 3,500 บาทและจะแบ่งเงิน 100 บาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดีแต่ทว่าล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแชร์งานวิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยระบุรายละเอียดของงานไว้ว่ามาแล้วก้อยภรรยาตูนชวนผู้หญิงออกมาวิ่งค่าสมัคร 3,500 บาทแบ่งให้มูลนิธิรามาธิบดี 100 บาทวันที่ 10-11 กันยายนนี้ที่ลากูน่าโกรฟภูเก็ตงานนี้นอกจากได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วสายคอนเทนต์ต้องว้าวกับโลเคชั่นสุดชิคสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับท็อปของประเทศรวมถึงดีต่อใจกับการได้ร่วม forward สิ่งดีๆอีกมากมายอาทิสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดภูเก็ตและทุกหนึ่งการสมัครบริจาค 100 บาทจากค่าสมัครและราคาบัตรการกุศล 3,500 บาทเพื่อสนับสนุนให้แก่มูลนิธิรามาธิบดีสมทบทุนโครงการผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านมซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวก็แชร์กันออกไปทำให้ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเช่นเอางบ 3,500 ไปสมัครงานวิ่งอื่นสัก2งานไม่เกิน 1,000 ที่เหลือเอาไปบริจาคตรงที่โรงพยาบาลจบกว่าอย่าไปเสียเวลาเวอร์วังอลังการเพ้อเจ้อดีครับเป็นคนตรงๆวิ่ง 3,500 บริจาค 100 บาทวิ่งแล้วจ่ายเงินขอวิ่งเองที่บ้านฟรีได้สุขภาพเหมือนกันค่าวิ่งอะไร 3,500 วิ่งแถวไหนนี่วิ่งราวหรือวิ่งตบซับคะ 3,500 บาทค่ากับข้าวทั้งเดือนเลยนะทั้งนี้หากเข้าไปชมบนเว็บไซต์ของงานแล้วจะพบได้ว่างานนี้มีแพ็กเกจการวิ่งถูกระบุไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นประเภทของการแข่งขันตั้งแต่วิ่งเดี่ยววิ่งกลุ่มและนอกจากการวิ่งตามระยะทางแล้วแพ็กเกจนั้นๆก็ถูกระบุรายละเอียดไว้ว่านักวิ่งจะได้รับอะไรบ้างเช่นเสื้อสร้อยที่ระลึกประกันภัยอาหารโดยจะเริ่มตั้งแต่บัตรราคาวิ่งเดี่ยวระยะ 5 กิโลเมตร 800 บาทขึ้นไปจนราคาสูงสุดแบบกลุ่ม 6 คนระยะทาง 21 กิโลเมตร
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ